หายปวดคอบ่าไหล่ออฟฟิศซินโดรมได้ใน 1 นาทีให้ทำแบบนี้ วันนี้ครับไม่มีอะไรมากครับ หลายๆคนต้องนั่งทำงานนานๆนั่งหน้าคอมนานๆนะไม่ว่าจะเป็นคุณนั่งออฟฟิศเป็นผู้บริหารเลยแล้วกันแล้วคุณอยู่ในท่าที่ใช้คอมนานๆหรือพนักงานบัญชีที่หมอซันเจอคนไข้เนาะวันนี้ครับหมอซันให้คุณ save คลิปนี้เก็บไว้เลยครับวิธีการทำท่าแบบง่ายๆสมมติว่าถ้าคุณนั่งทำงานอยู่สมมติครบ1ชั่วโมงกดนาฬิกาปลุกปรี๊งคุณลุกอาจจะลุกเดินไม่ขยับขยับบ้างนะแล้วคุณทำอย่างนี้ฮะนี่ฮะนี่ นี่ แล้วก็นี่ฮะเป็นไงฮะ รู้สึกผ่อนคลายไหมฮะท่าที่2ฮะ มือวาดมาอย่างนี้ฮะแล้วคุณใช้ข้อศอกคุณลักอย่างนี้ฮะ1 2 3 4 5ผ่อนคลายฮะแล้วก็ทำสลับข้างกันอย่างนี้ฮะ1 2 3 4 5ท่าที่3ง่ายนิดเดียวครับเป็นรูปแมนฮะอย่างนี้ฮะ1 2 3 4 5นี่คือ3ท่าบริหารง่ายๆทำได้บนโต๊ะขณะที่คุณกำลังทำงานอยู่ใครชอบคลิปนี้พิมพ์ว่าดีมากหน่อยแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ save คลิปนี้กันไปเลยนะครับสำหรับวันนี้ไม่อยากพามาหาหมอซันสวัสดีครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามที่หมอซันหมอฝังเข็มนะครับแล้วถ้าใครมีคำถามอะไรต้องการให้หมอซันช่วยอะไรนะครับทักไปถามได้ที่ line @drsun ตามข้อมูลนี้นะครับสำหรับวันนี้ไม่อยากพามาหาหมอซันสวัสดีครับ